สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกรกฎหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันใต้คลิปนะคะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจุดในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน มาเปิดไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้จะเป็นไงกันบ้างเนาะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎน่าจะมีช่วงเวลาให้คิดทบทวนประมวลผลหรือเปล่าเอ่ย บางท่านในช่วงนี้อาจจะยังวนๆเวียนๆอยู่กับเรื่องเก่าๆสิ่งเก่าๆนะคะ เป็นไปได้ว่าในช่วงนี้ดาวความรักของคุณก็เดินถอยหลังอยู่ด้วย อาจจะทำให้พลังงานเก่าๆย้อนวนกลับมาในช่วงนี้ บางท่านอาจจะคนรักเก่าติดต่อกลับมา หรือปัญหาเก่าๆย้อนวนกลับมาก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเก่าๆของเราย้อนวนกลับไปถึงอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ซึ่งไพ่ตำแหน่งอดีตเป็นไพ่6ถ้วย6ถ้วยคือการนึกถึงสิ่งเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้หรือว่าก่อนอันนี้คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น หรือไม่สิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Hermit นะคะ ก็ยังเป็นลักษณะการคิดทบทวนประมวลผลอยู่ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเนาะเป็นลักษณะการพยายามตกตะกอนสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะว่าเราได้รับบทเรียนอะไรมาบ้าง หรือว่ามันสอนอะไรกับเราไว้บ้างนะคะ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Hierophant ดูจะปลงๆเนาะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แต่ทีนี้ไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่ High Priestess คือหวานรู้สึกว่าน่าจะเป็นการที่คุณใช้ความคิดแต่ในขณะเดียวกันเหมือนไม่ได้ปลงได้จริงหรือเปล่า เหมือนกำลังพยายามใช้เซนส์ของตัวเองในการอ่านสถานการณ์ควบคู่กันไปด้วยนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ รู้กันอยู่2คน เข้าใจกันอยู่2คน เปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนา บางท่านอาจจะมีใครบางคนอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณด้วยนะ ซึ่งในการกลับมาในที่นี้ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะกลับมาเป็นแฟนก็ได้ อาจจะอยากกลับมาเป็นแฟนก็ได้ หรืออาจจะแค่อยากกลับมาเพื่อให้ดีกัน หรืออยากพูดอยากคุยกระชับมิตรความสัมพันธ์เฉยๆก็ได้นะคะ ไพ่มันขึ้นมาเป็น Temperance บางท่านมีโอกาสที่จะมีใครบางคนวนๆเวียนๆกลับเข้ามาในชีวิตให้คุณได้คิดหนักอีกรอบหนึ่งเนาะ ขอหนึ่งใบ Hermit หน่อย Hermit คืออะไรเอ่ย แฮงแมน น่าจะเหมือนคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่ายังไม่สามารถจะลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆได้นะคะชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎได้แต่ปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นอยากจะคุยกับเขาแต่เราเองก็ยังยึดติดกับเรื่องเก่าๆภาพเก่าๆหรือเปล่าคือหวานรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎน่าจะมีใครบางคนเขาอยากคุยกับคุณนะหรืออยากที่จะดีกับคุณนะคะคุณเองก็คงจะอยากดีกับเขาเหมือนกันแต่เซนส์ของคุณก็ทำงานแรงเหลือเกินก็คืออาจจะยังมีเรื่องเก่าๆที่ทำให้เรายังรู้สึกผิดหวังเสียใจเลยทำให้เราเหมือนยังโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งนี้ก็เลยถูกลดทอนลงไปเนาะเดี๋ยวขอหนึ่งใบสามถ้วยสามถ้วยต้องการอะไรเอ่ย หนึ่งไม้เท้าอยากเริ่มต้นใหม่ค่ะอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะทำความรู้จักให้มากขึ้นหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะอะไรที่มันเคยระเบิดกันไปในช่วงที่ผ่านมาก็อยากจะกอบกู้สถานการณ์ให้มันดีขึ้นเนาะทีนี้ไปดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนึกถึงเขาไว้นะคะขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สามเหรียญ มีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะบางท่านน่ะจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนาะอาจจะเพื่อนที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ต้องทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันก็ได้ซึ่งไพ่พลังงานของเขาเป็นไพ่สามเหรียญน่าจะอยู่ในจุดที่อยากจะพูดอยากจะคุยหรือหันหน้าเข้าหากันเป็นลักษณะของการปรับความเข้าใจนะคะขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นสามเหรียญเอ่ย หกไม้เท้านะคะถ้าในช่วงที่ผ่านมามีการทะเลาะกันถล่มกันเกิดขึ้นน่าจะอยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะเป็นการก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะแต่ไพ่ความรู้สึกยังเป็น7ดาบอยู่เลยยังมีอาการละล้าละลังลับๆล่อๆหรืออาจจะยังแบบไม่ได้เด็ดขาดขนาดนั้นเนาะ หนึ่งเด็กถือดาบนะคะ5ดาบ คือหวานรู้สึกว่าถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันอ่ะเขาน่าจะอยากคุยกับคุณอยากจะคืนดีกับคุณแหละแต่ในการคืนดีกันอ่ะบางทีก็ยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขนาดนั้นเพราะไพ่ก็ขึ้น7ดาบด้วยยังดูงงๆกับชีวิตอยู่เลยนะคะแล้วหวานมองว่าชาวราศีกรกฎเองก็น่าจะต้องใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์อยู่เหมือนกันเพราะว่าต่อให้เราจะอยากคืนดีกับเขาอยากคุยกับเขาแต่เราก็ยังดูไม่ค่อยไว้วางใจหรือเปล่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยเหลือเกินนะคะที่ผ่านมาเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วก็ยังไม่เห็นดีเลยถ้าตอนนี้ต้องพยายามอีกก็คงไม่ไหวเหมือนกันเนาะทีนี้ดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณนะคะเรื่องราวสองฝั่งกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกันนะคะ7เหรียญ อัศวินถือเหรียญนะคะแล้วก็6ดาบรู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนปัญหาบางอย่างหรือความดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาที่เขารู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้หรือมันยากเกินไปมันเหนือบ่ากว่าแรงเขาน่าจะพยายามปล่อยนะคะแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่สามารถทำได้มากกว่าซึ่ง ถามว่าเขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไหมไพ่มันขึ้น7เหรียญน่ะหนึ่งคืออาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่คงไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่หรอกหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก หรืออาจจะเป็นการที่เขายังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนสิ่งที่เขาโฟกัสน่ะมันแค่ เขาไปไหนไม่รอดอะเหมือนเขาอาจจะเคยไปแล้วก็ได้นะไพ่มันขึ้น6ดาบอาจจะรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ควรจะต้องอพยพตัวเองออกไปแต่ว่าพอไปแล้วก็ยังคิดถึงอยู่ก็ยังอยากจะกลับมาหาอยู่หรือหันกลับมาก็เหมือนคุณตามไปหลอกไปหลอนเขาอยู่นะคะเลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะไปไหนได้หรือทำอะไรได้เลยต้องพยายามใช้กลยุทธ์ในการที่จะวนกลับเข้ามาตรงนี้เนาะขอหนึ่งไม้7เหรียญหน่อยอะไรไม่ได้ดั่งใจเอ่ย ซึ่งเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะเหมือนตอนนี้เขาโฟกัสว่าเขาไปไหนไม่ได้ ก็เลยกลับมา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่จุดโฟกัสเขาเปลี่ยนก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะHierophant 2เหรียญ หวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันน่าจะมีดราม่าบ่อยๆไหมหรือมีปัญหาบ่อยๆไหมเพราะไพ่เขาขึ้นมาในลักษณะของการพยายามจะปล่อยแล้วก็ปลงนะคะมีความปางห้ามญาติอยู่ด้วยหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าต้องพยายามประคับประคองตลอดเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ คือถ้าเขาชอบอยู่คนเดียวอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดเหมือนกันบางทีถ้าต้องอยู่ด้วยกันใกล้ๆหรือทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกเหมือนเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคุยหรือจะเข้าหาคุณยังไง มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกมันต้องใช้กลยุทธ์ตลอดเวลาถ้าถามว่าอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็คงจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ต้องใช้สมองตลอดเวลาก็ได้เนาะแต่ว่าก็ยังอยากจะแบกอยู่นะคะปัญหาคือยังอยากจะสู้ยังอยากจะแบกอยู่แต่มันก็มาพร้อมกับความรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็ยากลำบากอยู่ในนั้น ทีนี้ดูแนวโน้มหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเนาะ Emperor นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษอัศวินถือดาวระมัดระวังคำพูดคำจาไว้ด้วยนะ คำพูดหรือการกระทำบางอย่างอาจจะทำให้รู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะมีไพ่8ถ้วยด้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไป สถานการณ์ในช่วงนี้รู้สึกว่าถ้าไม่คาดหวังจนเกินไปหรือไม่อีโก้จนเกินไปสามารถกลับมาดีกันได้เพราะว่ายังรู้สึกถึงบรรยากาศที่อยากจะแบกอยู่แต่พอเราโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นหรือว่าคาดหวังความ perfect ในชีวิตมากขึ้นความสัมพันธ์มันไต่ระดับไปไม่ถึงนะคะอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ใครสักคนนึงต้องหันหลังแล้วก็เดินจากกันไปซึ่งในการเดินจากไปในที่นี้มันอาจจะเกิดจากความ หุนหันพลันแล่นของใครบางคนก็ได้นะเพราะไพ่ขึ้นมาเป็นอัศวินถือดาบนะคะเป็นลักษณะของการอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำซึ่งพอหันกลับมาอีกทีอาจจะไม่ได้อยากทำหรืออยากพูดในสิ่งที่ปล่อยออกไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะว่ารู้สึกว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังจับตาดูกันและกันอยู่ยังไม่ได้ไปไหนแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากจะเดินหน้าถอยหลังหรือว่าทำอะไรแบบเต็มที่ขนาดนั้น บางท่านมีโอกาสได้กลับมาพูดกลับมาคุยกันไม่ว่าคุณจะย้อนวนกลับไปหรือเขาย้อนวนกลับมาก็แล้วแต่ถ้าลดอีโก้ลงมาหรือลดความคาดหวังลงมาหวังว่าความสัมพันธ์นี้ยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะแต่จะเดินไปในทิศทางไหนอันนี้ก็อาจจะต้องอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยเนาะเดี๋ยวขอหนึ่งไม้แปดถ้วยหน่อยแปดถ้วยอะไรไม่ได้ดั่งใจเอ่ย Judgment นะคะน่าจะรู้สึกอึดอัดนะคะ ปัญหาคืออยากมีรักใหม่หรือเปล่า อยากได้อะไรใหม่ๆหรืออาจจะอยากได้ความ perfect อยากได้อะไรบางอย่างที่มันโรแมนติกนะคะ แล้ว บางทีอาจจะมีตัวแปรเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยเนาะบางทีพอความสัมพันธ์กำลังจะดีก็มักจะมีอื่นๆเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะเป็นไพ่ The Lovers ที่บ่งบอกถึงการที่อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาหรือบางความสัมพันธ์ยังเป็นในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้เพราะว่ามันดูยังไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นไพ่ The Tower หรืออาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนยังไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาก็ได้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนนะคะมันยังเป็นแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยลดความคาดหวังลงมาและอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดโฟกัสที่ ความต้องการของเราและตัวตนของเขาที่แท้จริงอาจจะทำให้เข้าใจอะไรหลายอย่างได้ง่ายมากขึ้นก็ได้นะคะอ่ะทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันถ้าอยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Open up นะอาจจะต้องเปิดใจออกมานะคะอะไรที่รู้สึกติดอกติดใจค้างใจอยู่อาจจะต้องให้อภัยเนาะให้อภัยได้ก็ให้อภัยซะนะคะเหมือนเราโยนอะไรบางอย่างทิ้งไปเราจะได้เบาๆเนาะให้อภัยที่นี้อาจจะเป็นการให้อภัยตัวเองก่อนนะคะบางทีเราอาจจะยึดติดตัวเองกับเรื่องบางเรื่องมันก็เหมือนเป็นการลงโทษตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการให้อภัยตัวเองเนาะแล้วก็ให้อภัยโชคชะตาให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราหม่นหมองนะคะที่สำคัญ ลองให้อภัยคนรักดูนะคะไม่ว่าจะกลับมาคบหรือไม่คบก็แล้วแต่หรือความสัมพันธ์จะเดินหน้าต่อไปยังก็แล้วแต่ปลดพัฒนาการทิ้งไปเราจะได้อยู่ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อาจจะต้องอดทนหน่อยนะคะความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่มีการ support ซึ่งกันและกันแล้วมันจะกระชุ่มกระชวยหัวใจมากขึ้นเนาะบางทีการพยายามมากจนเกินไปในความสัมพันธ์อาจจะทำให้มันอึดอัดและกดดันโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกผิดหวังเสียใจมันก็จะตามเกิดขึ้นมาด้วยเวลาที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาฮีลใจของเรา ให้เราได้เข้มแข็งขึ้นให้เราได้มั่นใจมากขึ้นแต่เหมือนเราไปฝากความหวังไว้ที่เขามากจนเกินไปสุดท้ายแล้วเรายุ่งเหยิงอยู่คนเดียวนะคะ มันก็หาความสงบสุขในความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งเร้ามีอิทธิพลต่างๆเข้ามามากมาย ความสัมพันธ์ที่ดีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเดินไปด้วยกันกอดคอกันเดินไปค่อยๆ support ซึ่งกันและกัน ก็อาจจะดีกว่าการพยายามผลักดันกันมากจนเกินไปก็ได้เนาะโอเคค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวความรักของคุณเดินถอยหลังอยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎใครที่อยู่เป็นราศีนะคะ ดาวความรักเดินถอยหลังก็อาจจะทำให้ ตัวของเรานะคะ นึกถึงคนเก่าๆนึกถึงสิ่งเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆย้อนวนกลับมามีผลกระทบกับตัวของเรา ก็เตรียมรับมือให้ดีแล้วกันเนาะอาจจะรู้สึกหน่วงๆสักนิดนึงในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยใครที่กำลังคบหรือสานความสัมพันธ์กันอยู่ ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาบางอย่างนะคะ เพราะว่าดาวความรักของคุณคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์เป็นดาวที่มาพร้อมกับความรู้สึกอึดอัดและกดดัน อาจจะมีบางช่วงเวลาที่รู้สึกยากลำบากรู้สึกเหมือนถูกบีบอัดให้ต้องแบบระเบิดออกมาอะไรเงี้ยค่ะระมัดระวังการทะเลาะกันอารมณ์กันที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีกรกฎนะคะแล้วมาดูคลิปนี้ ดาวศุกร์เป็นเรื่องของความรักนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องความรักโดยตรง แล้วก็ดาวที่เดินถอยหลังอยู่ก็เป็นดาวความรักด้วย ก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกลึกๆนะคะ ดาวจันทร์ด้วยเช่นกัน ดาวจันทร์จะเป็นในเรื่องของความกดดันภายในจิตใจ อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่อยู่ในกรกฎก็จะได้รับอิทธิพลด้วยเช่นกันยังไงก็เตรียมรับมือกับในช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้ที่ดาวความรักของคุณยังเดินถอยหลังอยู่เนาะหวานไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าเมื่อไหร่นะคะจำไม่ได้แต่ว่าคุณสามารถหาดูได้ในคลิปที่หวานทำเอาไว้เกี่ยวกับ5ราศีที่ดาวความรักเดินถอยหลังนะคะ ก็จะมีของกรกฎอยู่ในนั้นด้วย สามารถไปดูได้หวานจะใส่ระยะเวลาว่าดาวจะเดินถอยหลังถึงเมื่อไหร่ สามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย